วันนี้เราจะพามาดูคาบู NB411 นะครับ ที่สามารถใส่ RBC 411 ได้ตรงรุ่นนะครับผม Makita 411U Robin 411 นี่เป็นงานมาเทนแท้นะครับผม เราจะมาแกะดูข้างในกัน เนื้อมีเนียมหนาละเอียดนะครับ มีน็อตยึดแถมไปให้นะครับ2ตัวพร้อมประเก็น ในลูกลอยจะเป็นสีดำนะครับผม เป็นสีดำ เป็นงานมาเทนแท้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ประเก็นหนังนะครับ กันน้ำมัน กัด ไม่บวมเหมือนของ Makita 411U นะครับที่ชอบบวมแล้วไปติดกับลูกลอยทำให้น้ำมันท่วมนะครับผม ยางอุดน้ำมันมีทองเหลือง ทำให้ใช้ได้ทนทาน ตัวอุดน้ำมัน สามารถใส่เครื่อง 411U 411 ได้ทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของ จีนของแท้ กรองน้ำมันจะเป็นกรอง อย่างดีนะครับผม กรองเป็นตะข่ายนะครับ ส่วนลูกลอยเข็มลูกลอยเป็นทองเหลืองนะครับผม มีสายระบายให้นะครับผม ใส่ได้ทุกรุ่น 411 Robin Rabbit Makita 411U MBC 411U โรบินตัวเก่า